นิเทศสอนชนภาคสาม ท่านวิทยากรและผู้เข้ารับการอบรมทุกท่าน ผมมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการจัดการอบรมความรู้ เกี่ยวกับผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ให้กับตัวแทนจากหน่วยงานและประชาชนในพื้นที่สอนชนจังหวัดสตูล ประจำปีงบประมาณสามในวันนี้ ตามที่ผู้อำนวยการกองสารนิเทศสอนชนภาคสามได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ ในการจัดอบรมความรู้เกี่ยวกับผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ให้ทราบแล้วนั้น การจัดอบรมในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการให้ความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับความสำคัญของผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ให้กับผู้เข้ารับการอบรมนั้น ยังจะทำให้เกิดความร่วมมือของภาคประชาชนในพื้นที่และหน่วยงานราชการ จะต้อง มีความรู้ความเข้าใจความร่วมมือในการที่จะรักษาไว้ซึ่งผลประโยชน์ของชาติทางทะเล และหวังว่าการอบรมครั้งนี้จะบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ทางสอนชนภาคสาม ได้ดำเนินการ ผมขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ได้ดำเนินการให้มีการจัดจัดการอบรม และขอขอบคุณผู้เข้ารับการอบรมทุกท่าน ที่เสียสละเวลามีค่าเข้ารับการอบรมในครั้งนี้ สุดท้ายนี้ผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ จงดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านจงประสบความสำเร็จทั้งชีวิตและครอบครัวและหน้าที่การงาน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดการอบรมความรู้เกี่ยวกับผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ให้กับหน่วยงานและประชาชนในพื้นที่สอนชนจังหวัดสตูล ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บัดนี้
เรื่องของ สิ่งต่างๆเรื่องของ โลกมันเปลี่ยนตามที่เราได้รับทราบไปแล้วนะครับ สี่ สี่ห้าปีที่แล้วนะครับ ประมงผิดผิดกฎหมายซึ่งผมก็ได้มีโอกาสเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับซึ่งตอนนั้น ทางคสช.ก็ได้ให้ทาง กองทัพเรือนะครับเป็นหน่วยงานหลัก